<laughs> หม่องใดก็ไปเอามาเบิดแหละ
เจอมาหลายมองอยู่
เล็กๆ น้อยๆ ก็ไปหายืมมาเบิดแหละ
เจอมาหลายมองอยู่
จนบ่มีฮอดแนวจำแล้ว
<laughs> ว่าสู้ก็เอาไว้
ใครได้รถเป็นมันยังไงอยู่
โอ้ย รถมามันคือที่ไหนก่อน
นี่ละ เจ้าจื่อไว้นี่ ช่างผู้นี้เด้อ
ไม่ได้น้อยพาไปก็
เออ
เราบ่จักไปบ่ได้
อันนี้แหละเนาะ หันเฮ็ดนำรถก็ได้ <laughs> โอ้ย บ่ได้ว่ามันง่ายเด้อ คันยามมันบ่เสียนั่นโก้ปานห่านพุ้นแหล้วเนาะ ลุงเหลือง คันยามบ่เสียโก้ปานห่าน บัดหายามมันเสียมาสั่นแล้วนี่ ปานของถิ่ม
บอกหน่อย
เออ เขาย่ำอยู่
เขาเฮ็ดโดนบ่หั่น
ก็เขาเฮ็ดก็บ่โดน
ยังบ่เฮ็ดได้
โทรไปแล้วมันว่ากำลังสิเฮ็ด คันสิไปนั่งถ่าเอา
ไปฮอดผมบ่ทันได้ตื่นนอนอยู่มื้อนี้ ว่าบ่สบายเลย
แต่เช้าเขาบ่เลย บ่ให้ตื่นนอน
หัดยากไปเฮ็ดงานน่ะ คู่มื้อก็ได้ บ่ได้อยู่
ประธานเด้อ ประธานเจ๊
ไปแม่เฒ่า ไปทาเอาย่านมันสวยแล้ว
ขนาดซ่อมมันคือเครื่องกลางๆได้ในเหลืองนะ
มันเบิดแล้ว
คันหัวแถวนี้บ่ต้องแปลกใจเด้อทองอ้างเจ้ามันเล่า
เออ
อย่าไว้จนหอบเทียบแล้วโลด
อือฮึ <chuckles>
น้องอ่างมันเล่าแต่
อืม
แห้งล่างแห้งเห็นหลาย
เออ
มีแต่โมโหบ่
ล้างจนเหลือมเห็นเนาะเราล้างให้
เห็นว่าไม่เห็น เอาตัวนี้ไปเปลี่ยนพร้อมมันบ่
แม่นเอาไป เปลี่ยนแล้วก็บ่เติมเงินดอก เปลี่ยนก็ซ้ำเสื้อใหม่แล้วบ่ใส่ก็เอาไว้ <laughs> ของแถมไปคืนแล้วล่ะดีที่สุด
ไปคืนแล้วรถยามมันเฮาจังไปเอานำเราอยู่ใกล้ๆนึง
คืนแล้วโลด
เราใจดีอยู่พ่อใหญ่โส ใครอยู่ลุงเหลืองรถเราบ่ได้ซ่อม โก้อยู่แหละเรา
ไม่ก็ไปซ่อมแล้วยังไม่อยู่
ทางได้ไปหาเงิน
รถเก่ามันก็น่า
รถ อีหยังคูโบต้าบ่
<chuckles> เออ
ซ่อมง่ายดอกคูโบต้า
อือ
ส่วนมากก็สิ หลักๆก็สิมี
นึ่งเราไว้เด้อ
เข้านานี่แหล้วสิ่งเข้าไข่
ในเหลือง
นะ
นึ่งเราไว้ก่อนเด้อ
เออ
โทรไปแล้วมาแล้วเราบ่รู้จักหน้า
<laughs>
มาก็ละ
มาคือเก่า
สร้างน้อยเนาะ
ทางหาเงินคือกัน
เออ สร้างน้อยไปนำบ่สิบ่มาจังได๋
อันสร้างอันพ่อใหญ่โสแนะนำ
อืม
แนะนำปานรู้จักข้อยว่า
เออ
<laughs> มันโดนไอ้ <laughs> ซ่อมโอ๊ยเนาะซะดอก
บ่รู้จักจั่งใด ส่วนนี้มีแต่ บายเบิดตัวแถว
เจ้ามาเบิดแม่นบ่
มาซ้อมให้หมดติ
แต่ปานนั้นบ่มีลูกน้องเด้อหั่น โอ๊ยข้อยละว่าคือบ่หาลูกน้องสอบอันนั้นไว้แหน่ข้อยว่า
บ่แล้วมันสิได้แบ่งกันเนาะ
พู้นแหล้ว
เอาผู้เดียวนี่มันยังบ่ได้แบ่งไป
ของเขา
ยามเจ้าของเฮ็ดบ่ได้ก็ได้สั่งลูกน้องใครหั้นนะอันนี้ผัดบ่มี
คันเขาเป็นเขาก็สิ
เป็นแล้วเขาสิลักหนีฟ้าหัวหน้าเด้อติ
อืม
นี่ไปหากินเพราะเขาได้บาดนี้ไสเขาบ่ได้ เฒ่าสะก่อนกะว่ามื้อแห้งแล้วยังเอามาสอนบาดนี้
สอนเขาว่าติ
เอาเฮ็ดให้ เออ
เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เด้อสู
เออซามมีแห้งอยู่ก็เฮ็ดเอาซะก่อนน่ะเนาะ
อันเฮ็ดให้หมู่ข้อยปีแรกหั้นบักอบบักบีอันน่ะเฮ็ดหั้น เขาหั้นบ่เอา บักบีน บักบีหั้นหมู่อีต๋อย
อืม
มันก็ไปเป็นครู บีหั้น บักอบหั้นก็ไปเป็นครูคือกัน เขาเรียนมาหั้นเขาบ่เอา
ผมบ่มักทางนี้
เออ หมู่อีต๋อยบักอันบีหั้น อันเด็กน้อยเด้ มันก็ไปเป็นครู บักอบก็ไปเป็นครูอยู่ไสอุดรพู้น
ผมบ่มักทางนี้เนาะ
อืม พ่อเขามีรถอันฟอร์ดผู้ละคัน
อืม
เขาบ่เอาบ้านเขาซ่อม
มันผมหลายแล้วก็
อือ เขาบ่มาทางนี้นะ ความหมายเขาบ่เรียนมาทางนี้ เขาบ่มัก
มาเป็นผู้เป็นเจ้า
อืม บ่ อีหลีบ่เอาเด้ ใจบ่เอาเด้เนาะ ใจเย็นแท้ๆ เด้นี่
อืม
อันซุมใจฮ้อนๆ อย่าไปเฮ็ด มันแม่นหยังดอก มันเอาออกมาแล้วมันสิบ่เอาเข้าเบิดทุกอัน <laughs> น็อตเพิ่นยังอยู่ รถเพิ่นยังไปได้อยู่เด้
สร้างดีไปแล้วเดี๋ยวเนาะ พาไปซ่อมฮอดมองมันพุ้น
เออ
บางคนบ่ได้ไปแล้ว แล้วแต่เจ้าเด้อ
ไปอยู่เด้ค่ะเจ้า อันเด็กน้อยซุมนั้นเขาก็เอาไปให้ เพราะว่าโรงกลึงนี่ เขาเจ้าสิฮู้จักกับโรงกลึงเด้
จักตัวช่างซ่อมเนาะ
คันซุมนี่เขาเจ้าบ่ไปนี่เขาก็อยากยาก คันเฮาไป
โอ้ย อยากเฮ็ดให้ซ้ำแล้ว
คันเขาเจ้าไปนำมันก็ยังว่า เออ ผู้นี้เป็นผู้ประกอบเนาะนะ
แต่เฮาก็ยังว่าเที่ยวไปสองมื้อโลด
เออ
สองมื้อสามมื้อบ่เที่ยวไปว่า
ก็เล่าพาไปก็สามมื้อ บ่แม่นสี่มื้อพุ้นมาจั่งได้ มื้อที่สี่เนาะ สร้างเอฟจั่งได้ หรือว่าแนวใดเจ้าไป เที่ยว
สามมื้อ
บ่แม่นแต่เฮาแล้วว่ะ
เอ้ย รถไถก็บ่มีแต่บ้าน
หลายแท้แล้วว่ะ
รถไถมันก็มีกู้ที่กู้เดียว
มาอันทางเมืองเลย เมืองเลยก็มาพี้เด้หั่นแล้วว่ะ
คือหมอนะ หมอดังเขาก็ไปหาหมอนั่นนะ
หมอใดดีก็ไปแหละบัดนี้
แต่เขาก็ยังไปหาหมอนิพนธ์พุ่นเนาะ แห่งอยู่บางคน มื้อแลงมาไปโฮบลูกโฮบหลานไปมา มันมีทิมบัด ดีรวดเข้าไปหั่น แต่เรื่องเงินซ้ำก็ไปล้อมันซื้อ
อืม
ไปหั่นรถถือรถยาก็ได้ อันนี้ไปซ้ำในแห้งคักบาดนี่ล่ะ ซ้ำมือสอง มิดอีหลีบาด
<laughs> บาดปิดถิ่มบัดนี้
อืม
อันนี้แหละผู้ใดก็เที่ยวมาส่องเบิ่ง
ซื้อแผ่นรองมาใส่อันชาร์จเนาะ ชาร์จใหม่
โทรศัพท์เอาไปเด้อ เพิ่นนั่นก็ได้
ร้านใด ร้านทางนอกบ่ ร้านตาแกทางนอกบ่
บ่ฮู้
จำ คือทางใน
อยู่ไส ลุงเหลือง
มันสิมี
มีสองร้านเด้อเหรอ
มันสิมีอ้ายกับน้อง แต่ว่าผู้
มีแต่เว้ากับพี่เขย
นั่นบ่
อืม เว้ากับพี่อ้าย
คันพ่อใหญ่เกียแท้ๆ เราสิอยู่ทางนอก เราอยู่ทางนอกพุ้น
ของน้องเราอยู่ทางนอก ของน้อง
โอ้ ของน้องอยู่ทางนอกบ่
เออ ของน้าบ่าวอยู่นอก พุ้น ขึ้นไปพุ้นละ มองเขาเทปูนพุ้นน่ะ แท่นปูนพุ้นน่ะ ทางมองเขาเติมแก๊สพุ้นน่ะ
อืม
ทางไปบ้านวันพุ้นน่ะ โอ้ยละ
อืม
แล้วแกอยู่ในพี้ อยู่ข้างร้านทองพี้ ยันของหมอนั้นแหละเฮ็ดอยู่ หมอนั้นมันเก่งอยู่ไหม หมอน้องมันนี่เพิ่น แกเราไปหาเล่นแต่ไพ่ไฮโล เล่นใกล้ไปดอก
เศร้าแล้วหั่นติ
น้ำดอก มีหยังก็บ่ได้มีในร้าน หมอนั้นไปถ่ายเอา บัดรู้จักวิธีทำแล้ว
อันนี้เฒ่าแน่ก็อยากขี้คร้านแน่ติ
ขี้คร้านก็จะเศร้าตัว ไปหาอยู่ทางหมู่ทางสวนไปแหละ หาเล่นหากินไปแล้ว บัดนี้สบายแล้ว นี่ก็เป็นคู่เนาะ
บ่ได้อยู่ได้สร้าง หมู่ข่อยก็ได้ ไปคู่มื้อ ค่ำจังมา ปูกระเบื้องลานก็ได้คุ้ม แต่ผู้ละมื้อออกจากกันพุ้นละปู ยังบ่แล้วที่เก็บกระเบื้องบัดนี้ บ่ไปก็สิบ่ได้เงินบาด
บ่ได้
ได้เงินนำเขา
โอ้ มันก็สิได้ซ่อม มันเก่า มันดนนะเนาะ รถก็ได้
นั่นอยู่ดอก
ได้ปีเลย ป้าก็เปลี่ยนเบิดหลายหม่อง
หวาย
บ่ได้ซ่อม
ของผู้ใดก็เปลี่ยนเบิดแล้วเนาะ
จนบ่มี
ก็มีแต่เพิ่นนี่แหละ
บ่มีฮอดกอไผ่ดิ เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดให้เขาเจ้าบางคนซ้ำเฮ็ดให้ซื่อๆ พุ้นแหล้ว
มันแต่รถเพิ่นบุกเบิกได้ รถผู้อื่นบุกเบิกบ่ได้ มีแต่รถน้อยอยู่
ไปเฮ็ดให้บางคนก็บ่ได้คุ้มซ้ำดอก หักเอา เฮ็ดจะได้
แต่ 50 แรง 70 80 ก็บ่มี มีแต่รถฟอร์ดคันนี้
ข่อยบ่ให้ไปเฮ็ดได้บาดนี้ ซ่อมแล้วล่ะ จอดไว้นี่
จักแหละ เขามาจ้างไปก็
บ่ไป
เบิกป่าแน่ ข่อยพ่อน้อยไป ไป ข่อยมันได้
ข่อยบ่แฮงบ่อยากให้ไป
ยากๆ ได้เงินก่อนปั๊บแป๊บเลย
ข่อยบ่อยากให้ไปเด้ค่ะ มันผัดขีนเขาบ่ได้ เราก็ได้ มีแต่พี่น้องเนาะ
รถน้อยเฮ็ดบ่ได้
ซ้ำว่าข่อย เขาบ่อยากให้เอาไปจักเม็ดแล้ว รถเจ้าของ แพงมัน
ตำเอา ตำเอา ถ้ารถมันก็พังตัว
อีตูนมัน
แต่รถน้อยเขายังบ่กล้าตำเด้ เบิกป่าเขายังบ่ไปเบิกเลย ตำดันดินเขายังบ่จักไป
แม่น มีตูนเนาะ
เออ เปิดมันสิไปได้มันก็เอาว่าซั่น เพราะพี่จะจ้างก็ยังบ่
แม่นแล้ว เจ้าของเอาแต่ใจขาเอาเนาะ บ่คิดว่า โอ้ บัดของกูพังมา
มันพังหมดแล้ว บ่คุ้มค่ากัน
จังสิรู้สึก
ได้ก็ได้น้อยๆ
ได้บ่ได้สม
ตี งานร้อย ตีราคาซ่อมไปโลด ปีละ
<laughs>
10 ปีก็ โอ้ย ปีละ
บัดนี้
หมื่นก็ยังเหลือๆ อยู่
บาดนี้เว้าพื้นอันผู้เพิ่นจ้างเพิ่นนั้นว่าเฮาแพงแท้เด้
เนี่ยเขาก็ว่าแพง มันบ่ได้มาซื้อรถนำเฮา
ขุดเอา
เพราะราคารถเฮาก็พอตายแล้ว บ่ค่าซ่อมเฮาเด้ ค่าน้ำมัน
เออ สมแต่ว่าแมคโครว่ามาดึกเอาเนาะ เบิ่นปากบ่ได้ แม่นเขาเอิ้นได้ แม่นจก เพิ่นนั่นว่า ย่างเข้าไปเอาเงิน เว้าน้อยเว้าใหญ่พุ้นเด้ คันคนในบ้าน ทางบ้านอยู่ไสคือกัน บ่แม่นแต่บ้านเฮา
นั่นแหละ
คันบ่คิดเห็นใจเฮาหั้นแหล้ว
เป็นเบิดนั่นแหละ
ใจแล้วไปโต้กันพร้อมว่า
รถ
เท่านั้นไหลก็ยังว่าเท่านั้นไหล
เออ บ่เว้าบ่ถืก เว้าบ่ถืกจักปี
<laughs> แต่ว่าเขาจะไปเฮ็ดงานทางอื่น รถไถอยู่บ้านไปเฮ็ดงานทางอื่น
แม่น
รถทางอื่นผมมาเฮ็ดอยู่บ้านนะ
จังสิแม่น แม่นมันติ
แม่น มันเก็บบ่ได้
มันบ้านเดียวเฮ็ดไปบ่จะจ่ายกันบ่
แม่น
มาอื่นมาไป จ่าย
ก่อนเด้อเขาว่า
โอ้ย อย่าไปจ่าย อย่าไปจ่าย จ่ายเขาได้เด้อ เขามาแต่ไกลเขาติ อันนี้อยู่บ้านนี่ โอ้ย ให้ยังไงก็ให้ได้ดอกเขาว่าติ นี่นั่นแล้วมันจะฆ่าทิ้ง นี่เบิ่งของห้างพญา
สร้างมาเฮ็ดของอันนั้นให้
ของห้างพญาน้อยอยู่เนี่ย
ของห้างแล้ว
กำลังซ่อมมาเลย
ซ่อมไว้ บ่ไถก็สิซ่อมไว้แต่เดี๋ยวนี้
ไถนาเจ้าของก็
ไถนาเจ้าของนี่แหละ
บ่าย 3 มันก็บ่ติดได้อยู่บ่ มันบ่มีอีหยัง
มันก็บ่ค่อยมีงานดอก หั่น เขาความหมายกันเนาะ อยากเฮ็ดเนาะ ลุงเหลือง
เฮ็ดไปแหละ ยามเฮาอยากไปก็มัน
ไปหาทางอื่นมาจ่ายเอาเด้ เดี๋ยวนี้ บ่แม่นว่าเอาเพิ่นเด้ เดี๋ยวนี้ บ่แม่นเอาเพิ่นมาจ่ายเพิ่นเด้
โอ้ย มันบ่พอสิได้จ่ายมันดอก ซื้อน้ำมันใส่ก็บ่ยัง
นั่นแหละ โอ้ ปานถืกเลข
ได้เงินมาก็มาใส่คือเก่าหั่นน่ะ
ปานถืกเลข
ยามซ่อมน่ะมันยังไปหาเรียนว่าหั่น ยามเพิ่นได้มาทางใส่ บ่ได้คิดว่าสิจุ่งไปได้ซ่อมมัน
บ่แล้ว
กักไว้ปีละ 5,000 5,000 ก็ลอง
กักบ่ได้ดอก
กักบ่ได้ดอก
ไปเอามาใส่
ช่างเอฟเอ้ย
เอ้า
เอาไปไว้อยู่หม่องใต้หมอน 100 ก็ยังไป
แล้วเอาง่ายเนาะ
จื้อได้ จื้อปานหยัง
จื้อปานหยัง
เอาหม่องมันเบิกบ่ได้อยู่แล้วเนาะ
โอ้ย มันบ่มี สิไปเว้า คันเว้าในค่ายคู่มื้อนี่เพิ่นแฮงไว เอาโทรศัพท์ไปแบใส่เฮาว่าได้แหละ เบิดแหละ
ก็จะเฮ็ดแอปแล้วเนาะ
บ่ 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 บ่มี
เบิกง่ายโพดติ
บ่มี ช่างเอฟ
ATM ก็บ่ต้องเอาบ่
โอ้ย มันคันว่าแล้วก็ยังเอาหอบลูกหอบเต้าไป อย่าไปเว้า <laughs> ไปสู่
ว่าเซ็นบ่ได้ก็ไปเซ็นเอาจนเบิด
เออ อันมื้อนี้ขาดโรงเรียนให้แม่แน่
ไปเอาเงินให้
เออ มีเท่านั้นก็ได้ไป 500 หั่นยังว่า โอ้ย อย่าเว้า โอ้ย นี่ข้อยถืกมาเบิดแล้ว อย่ามาตั๋วข้อย แต่ว่าผู้อื่นหั่นบ่จัก
ยอม
ยอม ยอม ข้อยยอม
ยอมบัดซ่อม
พอได้ เพิ่นบ่สมที่เฮาเสียเนาะ
ธรรมดาแล้ว แต่เฮาก็บ่อยากได้มัน
อันนี้เพิ่นถือว่าใจอยากให้มันสมบูรณ์นะ ข้อยบ่อยากให้มันเป็น
บ่แล้ว แบบนี้ ต้องมันจะได้ใช้เจ้าของ
ใช้เจ้าของ
ได้ใช้
เฮ็ดเทื่อหนึ่งก็ได้จะว่าจักปีแล้ว
เอา ข้อยไปม้างนาไว้หั่น ไปม้างนาไว้ยังบ่แล้วเด้หั่น สร้างเอฟ ว่าสิปลูกกล้วยหอมทอง
ก็พอดีละ ซ่อมเลยก็ไปเฮ็ดละ
นาก็บ่หลายดอก 4 ไร่
บ่ซ่อมเฮาก็บ่ได้ใช้
ว่าสิบ่เฮ็ดนา ว่าซั่น ม้างไว้หัวก็บ่ทันได้เฮ็ดคู ตายก่อน คันบ่ซ่อมมันไปนี่ อันนั้นก็สิเฮ็ดอ่างยางอยู่หั่นละปีนี้
จังว่าหยังเสียงยาง รถก็เสียงยาง บ่ซ่อม
ไปยืมเอา
มีผู้เรียนมาหาพอได้ใช้อยู่ มันก็ได้ เฮ็ดแหน่แต่บุตรผมก็พอได้ใช้อยู่เด้อล่ะ
ยังว่า
แต่รถบ่มีงวดนั่นเนาะ
อยากได้อัน
อยากได้อัน มีงวด
มีงวดให้จัง
แผงโซลาร์เซลล์ก็บ่ได้อีกแล้วปีนี้ โอ้ย ข้อยว่า มีแต่แนวเนาะ ข้อยว่า
อดเอาปีหน้าก็ได้
เออ
จังเป็นจังเลยแหละ
จัง คันบ่ซ่อมรถก็สิขายอยู่เบิด
โซลาร์เซลล์ก็หมื่นกว่าบาทครับ
มันบ่ได้เด้
ซ่อมมัน ซ่อมแล้วบ่ได้ส่งงวดคือข้อยดอก ยายอ่อน
จักหน่อยก็เพื่อ
เอา ข้อยก็ส่งคือกันตัว
ส่งอยู่บ่ ก็ได้ส่งแล้วบ่แห้งดอก
แล้วจะได้ก็เอาไปรีมาเอาเนาะ
ไปเอามาอยู่บ่
200,000 ผู้ใด
โอ้โห
อันนี้แหละ
ยายพอได้ลืมไปเอาอีกเหรอ
เออ 200,000 ธ.ก.ส. เป็นหนี้พ่อใหญ่ 200,000
ข้อยได้ครึ่งหนึ่งแล้วได้ข้อย
เจ้ายังไคแล้ว เจ้านาหลายเนาะ
ได้ครึ่งหนึ่งก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
เพิ่นเลยได้นา 30 ไร่เพิ่นก็ได้เต็ม เจ้าของยังมีด้าม 4 ไร่ 6 ไร่
โอ้ย ผู้หลายก็ได้แบ่งกันหลายคน
เฮ็ดดูๆ เอา เฮ็ดหน้าปังว่า
บ่ได้เฮ็ดแล้ว มันไผสิไปไล่นกให้ ไปเฮ็ดนำเขาปีนั้นหั่น โอ้ย บ่ทันนก ไปเซาเฮ็ด แฮงบ่พอ
คือว่าหั่นล่ะ ต้องมี
มันก็บ่ได้
รถน้อย รถใหญ่มันลงบ่ได้ ลงไถก็ได้
ไม่ใช่
ไถได้แต่อัน
ก็มีขี้ตมก็แล้วแหละ
โอ้ย ไถได้แต่บัดมันแห้งหั่นแหล้ว เป่งน้ำเข้าแล้วก็แล้วละบัดนี้
ไถแห้งไถได้อยู่ มันมีน้ำมาแล้วด้วย
คุมื้อนี้แฮ่งเป่งน้ำเข้าก็แม่นปั่นโลด
มีแต่รถส้มคนละน้ำออก
โอ้ย ตาอีโตนเนาะ ที่ยามเห็นโลงรถส้มก็ได้เนาะ ปั่น
โอ้ย นา สามปีหนักเดี๋ยวเนาะ สามเผ่าขึ้นมาเลย
โอ้
จักเผ่าหน้า จักเผ่ากลาง จักเผ่าทางหลัง
เบิ่งจะเรื่องก็เป็นตาลิโตนมันอยู่รถก็ได้ ลงน้ำ ปั่น
เก่านั้นมันควันแล่พุ่นแหล้ว นี่มันยังใหม่มันก็เลยบ่แล่เท่าไหร่ควัน
ก็บ่ปานไหนว่าติ
คือขี้ตมเหนียวๆ บาดนี้ โอ้ย แห้งคักก็บ่ยกหางขึ้นไปบ่ได้
เขาผู้ใจเด้เนาะ จั่งไปปั่นนาอันนี้ได้เนาะ ปั่นนาปังเนาะ
เอาไว้ก็
ซ่าข้อยไปเห็นวะ
มันบ่มีรายได้เด้ เฮ็ดจั่งใด งวดก็ไล่ดาก
เขาเจ้าก็
ไปหาตัว
ไปหา เขาเจ้าก็
ได้แล้วบ่จมพร้อมมัน
ตกมื้อละพันสองพัน
พันซื่อๆ มันบ่จมใครเด้ มันจมแล้วมันจะให้เอา
ตกมื้อละพันสองพันก็ห่วย
ได้โซ่ขึ้นเพราะว่า
ใครอยู่เด้
มันมาฮ้องว่า มาดึงกันขึ้น โอ้ย
คันยังน้อยยังหนุ่มก็พอเฮ็ด
แล้วบักเจมเนี่ยทรมานมันหลาย ผู้ที่ซ่อมบ่ซ่อมเอา
เพราะพร้อมบ่ดีมันหนียังว่าบักเจมเขาว่า
ไปเฮ็ดแต่นาปังแล้วรถมัน
แล้วมันไปอิสราเอลอยู่มันสิสว่าง หรือมางมอยู่บ้านเฮานี่บ่ได้
น้องก็ไปหาซะก่อนแล้วมันยังที่
เขายังน้อย
ยังน้อยว่าแหละ อยู่เนาะ เฒ่าแล้วก็ยังอยู่เลย คือจุมเฮาเลยเฒ่าแล้วอยู่เขาบ่จ้างละ
โอ้ย เขาบ่จ้างแล้ว
ที่เขาก็แค่ไปนำบ้านเฮาแหละ เขาก็ได้พอได้ใช้ได้จ่าย
เอาอันตายก็บ่เบิดนี่
<laughs> เบิดตัวเอามาอยู่เบิดข่อย ข้ามันสิเบิดแล้วไปเอาอยู่ไม่ได้ ข้อยว่าสิลาบแล้วเบิดนี่จะเที่ยวบ่
บ่แล้ว บ่ลาบแล้วก็ไปเอาอีกคือเก่า
ลาบ ย่านลาบอยู่ดอกข่อย มันดอกแพงโพดเว้ย
พัดคือว่าถืก พัดคือแพงเนาะ
ตายหามันอย่างนี้ ต้นกระบอกเอาไปมาเก็บพอซ้ำกันเลย
เลาะเบิ่ง
ผู้ใดยังไปเอาได้
เลาะเบิ่งตลาดกัน
ไปไส
เลาะเบิ่งมะม่วงป่าก่อน
เอา ไปกินส้มอีกแล้ว นี่นะ นี่นะ สิไปต่อยมาให้กินนี่ นี่ นี่ นี่
บักม่วงบ้าน
กะยามันกะส้มคือหยังนี่
บ่แซ่บคือม่วงป่า
บ้า สิไปต่อยมาให้กินอยู่นี่ เออ เขาจะไปเอาอยู่ บ่ต้องไปดอก ขอบคุณค่ะ ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย ถ้าจะประกอบอีกกับ จั่งมาเบิ่งนำกันอีกเด้อจ้าเด้อ